แชปเป้ชิดาน สวัสดีค่ะ
ค่ะ
วันนี้ชาวบ้านและเชอปาง
เปิดซื้อปาน
จะมาแกะกล่องสุ่ม
แกะสุ่ม
Ninizee
นี่
เดี๋ยวเราไปแกะเลย
เลย
หนึ่งบล็อกมีหกแบบ จะมียูนิคอร์นแพนด้าหมีน้อย นี่จะเป็นตัวกระต่าย ตัวแพะ และก็หมาชิบะ มา มา unbox กันเลย
ว้าว
โอเค
หนึ่งบอสมีหกก่อน
มาเดี๋ยวเรา ไปเลือกกันเลยคนละหนึ่งตัวนะใครจะเริ่มก่อน ให้พี่เปอร์เริ่มก่อนใช่ไหมคะ
ใหญ่
อ่าพี่เปอร์เลือกก่อนเลย
เออเอา
อ่าน้องปางพี่ชอปเปอร์ น้องปาง พี่ชอปเปอร์ อ่าน้องปางโอเค
เฮ้ ได้
มาแกะก่อนเลย
น้อง อ่าตัวที่หนึ่งของน้องปางมาเลย มาดูกันตัวที่หนึ่งของน้องปางได้อะไรครับ
โอ้โอ้ไม่กด
หมีน้อย
ไม่ใช่
ไหนพ่อขอดูการ์ดหน่อยค่ะ
มีน้อย
หมีน้อย
แม่หูด้วย
มีหูด้วยมาพ่อขอดูการ์ด
อืม
นี่หู
หน่อย
โชว์การ์ดหน่อยค่ะ
นี่หูด้วย
ตัวที่หนึ่งของน้องปางได้หมีน้อยอืม
นี่
เดี๋ยวเราไปแกะซองกัน
ผม ผม
อ๋อ มีผมด้วยนี่
ผมไว้ติดหน้า
มีผมด้วยแต่ซองน้องน่ารักมากนี่ซองน้องใหญ่มาก
คิ้ว โอ้โอ
ไหนตัวที่หนึ่งของน้องเฌอปรางพ่อขอดูหน่อย
เอ้ยชั่ว
ติดผมติดติดผมมันติดผมได้ลูกเนี่ยผมเนี่ยเนี่ยผมเนี่ยเอาติดหน้า
เนี่ย
ติดไม่ใช่
ใส่
ไม่ใช่ค่ะ
ใส่ได้
นี่ติดข้างหน้านี่มันเป็นแม่เหล็กเป็นแม่เหล็ก
เก้า
อ๋อ เป็นแม่เหล็กโอ้ยน่ารักพอติดแล้วน่ารักมาก
อืมตัวที่หนึ่งของน้องเฌอปรางเป็นหมีน้อยนี่สีชมพู
น่ารักมากเลยลูก
ไหนหมุนข้างหลังให้พ่อดูหน่อยข้างหลังตุ๊กตาพ่อขอดูปีกหน่อยมีปีกไหม ไหนปีกไหนปีกตุ๊กตาไหน
นี่
อืมมีปีกด้วย ไหนตัวที่หนึ่งของน้องเฌอปรางได้ตัวไหนคะ ตัวนี้ อืม
ตัวนี้
อ๋อ
ผม
น่ารักมากลูก
ดู
มาตัวที่หนึ่งของพี่ชอปเปอร์
แม่ขอแม่อยากได้ยูนิคอร์น
ไหนตัวที่หนึ่งของพี่ชอปเปอร์ได้เลย
ดูสิ ไอ้ หมาชิบะ
โอ๊ยอันนี้ลง
นี่ค่ะ
ไหนพ่อขอดูหน่อย
จับ
ตัวที่หนึ่งของพี่ชอปเปอร์ได้หมาชิบะนี่ตัวนี้
นี่ค่ะ นี่
เดี๋ยวเราไปแกะซองกันเลย
ไหนแม่
ผมมี
เอ้ยน่ารักอ่าพี่เปอร์ชูการ์ดด้วยดิ
ตัวที่หนึ่งของพี่ชอปเปอร์ได้หมาชิบะนี่ตัวนี้ ไหนข้างกล่องไหนขอดูข้างกล่องหน่อยสิตัวไหนครับ
นี่
ตัวนี้ตัวที่หนึ่งของพี่ชอปเปอร์
ตัว
ไปตัวที่สองของน้องเฌอปราง
ตัวที่สองของน้องเฌอปรางค์ แม่ขอยูนิคอร์น
ตัวอะไร แกะ
แกะ
ไหนพ่อขอดูการ์ดหน่อยค่ะ
เนี่ยแกะ
ตัวที่สองของน้องเฌอปรางค์ได้แกะอืมตัวนี้เดี๋ยวเราไปแกะซองกัน
นี่
จะตัดกับตัวสีน้ำตาล
นี่ผม
ผม
จะตัดกับตัวสีน้ำตาล
ไว้ปิดเหม่ง
ไปปิดเหม่งลูก งั้นน้องจะ หัวเหม่ง
นี่
<laughs>
โอโอ
อ่า
โอ้โอไหนดูสิ
อินปลาเจ็ดให้
อ่ะปางติดให้นะคะ
เว้ย
มาติด
ได้ไหม
ไหนมาให้พ่อดูหน่อยติดเสร็จยัง
ติดเสร็จยังลูก
เว้ย ได้แล้ว
อ่าหันมา
เว้ย เว้ยลูก
ไม่หลุดลูกไม่หลุดไม่หลุดน้องน่ารักมาก
ตัวที่สองของน้องเฌอปรางค์ได้น้องแกะนี่ ตัวนี้ ตัวที่สองของน้องเฌอปรางค์ตัวไหน
ย่าง
ตัวนี้ ตัวที่สองของพี่ชอปเปอร์
ดูดูดู ดู
สีม่วง
ดูนี่คนหรือเปล่า
ยูนิคอร์น
ได้แล
ไหน้พ่อขอดูการ์ดหน่อยตัวที่สองของพี่ชอปเปอร์ได้ยูนิคอร์นนี่ตัวนี้
ว
อ่าเดี๋ยวเราไปแกะซองกัน
โอ้โอ
น่ารักมาก สีแบบ สีม่วงพาสเทลอ่ะ คือสีม่วงพาสเทลเลย
โห
นี่แล้วผมมีดาวด้วยนะ นี่น่ารักมาก
มา มาตัว ตัวที่สองของพี่ชอปเปอร์
ไป เอาไป จ้าอันนี้ตรงนี้
นี่ ได้ยูนิคอร์น ตัวที่สองพี่ชอปเปอร์ได้ตัวไหนครับ ตัวนี้
น่ารัก
ตัวที่สามของน้องเฌอปราง
แม่ดูนี่
อ่า น้องฟางอยากได้กระต่ายไหมลูก
ใช่
กระต่ายนะคะ
กระต่าย
น้องกระต่าย
ได้กระต่ายแล้ว
ตัวที่สามของน้องเฌอปรางได้กระต่าย อ่าเดี๋ยวไปแกะซองกัน
และปิดด้วย ผม
อ่าผมผมน้องกระต่ายได้ผมสีขาว อุ้ยกระต่ายน่ารัก หูยาวด้วย
เค
อ่า
อืม
โชว์หน่อยค่ะอุ้ยน้องกระต่ายน่ารักมากเลยลูก
ไหนพ่อขอดูน้องกระต่ายหน่อยค่ะ
น้องกระต่ายน่ารักมากเลย
อ่าหันมางี้อ่า
อืม
ตัวที่สามของน้องเฌอปรางได้น้องกระต่ายนี่ นี่ ไหนกระต่ายตัวไหนลูกชี้พ่อดูหน่อยค่ะ
ไหนคะ
เดี๋ยวเดี๋ยวหันตรงนี้อ่ะ
ตัวไหนคะ ตัวนี้
ตัวสุดท้ายแล
อ่าตัวที่สาม
หายอ่ะ
ของพี่ชอปเปอร์
้ว
หายอ่ะ
พี่เปอร์ก็จะลุ้นเป็นหมีแพนด้าแล้วก็ตัว secret ตัว secret เราจะ
ไปชอบไป
มีมงมีมงกุฎ
แก้หู นี่หูอ่ะ
ลูก
นี่นี่ หูนี่
กระต่าย
เนี่ย นี่ นี่
อุ้ย
ผ้าปิด
secret ไหม
นี่
หมีแพนด้า
แพนด้า
ตัวที่สามของพี่ชอปเปอร์ ได้หมีแพนด้า
นี่
เดี๋ยวเราไปแกะซองกัน นี่หมีแพนด้า
ผม แกะแบ่งน้องก่อนอุ้ยแพนด้านี่ก็น่ารักนะเนี่ย
น่ารักเหรอ
น่ารักน่ารักถือนี่
ไหนพ่อขอดูหน่อยหันมาทางนี้ลูก
ไข่ด้วย
ตัวที่สามของพี่ชอปเปอร์ นี่ได้หมีแพนด้า ตัวที่สามของพี่ช๊อปเปอร์ที่ตัวไหนครับ ตัวนี้
One.
มาเราแกะครบหมดแล้วหกตัว เดี๋ยวเราไปดูกันว่าได้ตัวอะไรบ้าง เริ่มที่ตัวแรกก่อนเลย
ได้แพนด้า กระต่าย หมาชิบะ ยูนิคอร์น หมีน้อย แล้วก็ตัวแพะ
พี่ช๊อปเปอร์ชอบตัวไหนครับ ชอบแพนด้าตัวนี้
บอกคือชี้ไหน
น้องเฌอปรางค์ชอบตัวไหนคะ ชอบกระต่าย ตัวนี้น้องกระต่าย
เอา สำหรับวันนี้ช๊อปเปอร์และเฌอปรางค์ขอตัวลาไปก่อนพบกันใหม่คลิปหน้า อย่าลืมกดติดตามกดถูกใจ ให้กับน้องช๊อปเปอร์และเฌอปรางค์ด้วยนะคะ บ๊ายบาย